ไม่ให้ประกันหลังศาลสั่งจำคุก 12 ปีชาวปกาเกอะญอคดีม.112 โพสต์สื่อถึงความเป็นกลางของกษัตริย์ ศาลเชียงใหม่พิพากษาจำคุก 12 ปี พรชัยชาวปกาเกอะญอ วัย 38 ปี คดีม.112 116 โพสต์เฟซ 4 ข้อความ สื่อถึงความเป็นกลางกษัตริย์ ชวนคนร่วมชุมนุมก่อนศาลไม่ให้ประกันชั้นอุทธรณ์ ระบุอัตราโทษสูง เกรงหลบหนี 14 มีนาคม 2566 เว็บไซต์ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน รายงานวันนี้ 13 มีนาคม เวลา 9 นาฬิกา ศาลจังหวัดเชียงใหม่นัดฟังคำพิพากษาในคดีของพรชัย วิมลศุภวงศ์ชาวปกาเกอะญอวัย 38 ปี ที่ถูกฟ้องในข้อหาตามมาตรา 112 มาตรา 116 และพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา 14 สืบเนื่องจากถูกฟ้องว่าเป็นผู้โพสต์เฟซบุ๊ก 4 ข้อความ ช่วง 18 ตุลาคม ถึง 19 พฤศจิกายน 2563 มีเนื้อหาสื่อถึงพระมหากษัตริย์ที่วางตนไม่เป็นกลาง เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมือง และเชิญชวนให้ไปร่วมการชุมนุมทางการเมืองในช่วงดังกล่าวคดีนี้มี เจษฎา ธัญแก้ว อดีตการ์ดของกลุ่ม กปปส.เป็นผู้กล่าวหาที่สถานีตำรวจภูธรแม่โจ้ โดยจำเลยต่อสู้คดีความว่าไม่ได้เป็นผู้โพสต์ข้อความตามฟ้อง เนื่องจากเฟซบุ๊กของตัวเองถูกแฮ็กในช่วงดังกล่าวพรชัยเดินทางมาจากนนทบุรี เพื่อฟังคำพิพากษาของศาลจังหวัดเชียงใหม่ หลังเขาต้องเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเพื่อต่อสู้คดีตั้งแต่ปี 2564 เวลา 9:33 น.สาธิต วคินเดชา ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนได้อ่านคำพิพากษาโดยสรุประบุว่า จำเลยต่อสู้คดีรับว่าเป็นเจ้าของเฟซบุ๊กตามฟ้อง แต่ไม่ใช่ผู้เผยแพร่ข้อความดังกล่าว เนื่องจากถูกโจรกรรมบัญชีเฟซบุ๊กดังกล่าวไปศาลพิเคราะห์แต่ละข้อความตามฟ้อง เห็นว่ามีเจตนากล่าวถึงพระมหากษัตริย์องค์ปัจจุบัน มีการใช้สรรพนามไม่เหมาะสมและนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จ เป็นการดูหมิ่นหมิ่นประมาทและแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ ทั้งยังชักชวนผู้อ่านข้อความให้เข้าร่วมการชุมนุมที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลเห็นว่าจำเลยเพียงแต่กล่าวอ้างลอยๆ ว่าเฟซบุ๊กดังกล่าวถูกโจรกรรม โดยไม่ได้นำสืบให้เห็นว่ามีบุคคลได้นำภาพของจำเลยไปตัดต่อหรือใช้แทน หากมีผู้โจรกรรมเฟซบุ๊กจริง จำเลยน่าจะต้องแจ้งความหรือดำเนินการอย่างไรเพื่อหาตัวผู้กระทำ แต่จำเลยไม่ได้กระทำการดังกล่าว ทั้งเชื่อว่าโจทก์ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกับจำเลยมาก่อนเมื่อจำเลยรับว่าเป็นเจ้าของบัญชีเฟซบุ๊กดังกล่าว และมีคลิปวิดีโอที่จำเลยไลน์แนะนำตนเองเผยแพร่ในเฟซบุ๊กดังกล่าวมาก่อน จึงเชื่อได้ว่าจำเลยเป็นผู้เผยแพร่ข้อความตามฟ้อง เห็นว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 มาตรา 116 และพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 การกระทำของจำเลยเป็นคนละวันและเวลา ต่างกรรมต่างวาระกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเรียงกระทงความผิดไป โดยให้ลงโทษบทที่มีโทษหนักสุดได้แก่ ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 112 ลงโทษจำคุกกระทงละ 3 ปี รวม 4 กระทง รวมจำคุก 12 ปีหลังอ่านคำพิพากษา ศาลแจ้งให้จำเลยอุทธรณ์คำพิพากษาได้ต่อไป และตำรวจศาลได้ควบคุมตัวพรชัยไปยังห้องขังใต้ถุนศาล ส่วนทนายความและนายประกันได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวระหว่างอุทธรณ์คดีจนเวลา 15:10 น.ศาลจังหวัดเชียงใหม่ให้ส่งคำร้องขอประกันตัวให้ศาลอุทธรณ์ภาค 5 วินิจฉัย โดยเจ้าหน้าที่ศาลระบุให้นายประกันมาฟังคำสั่งในวันพรุ่งนี้ 14 มีนาคม 2566 ต่อไปทำให้ในคืนนี้ พรชัยต้องถูกนำตัวไปคุมขังที่เรือนจำกลางเชียงใหม่ เพื่อรอฟังคำสั่งเรื่องประกันตัวต่อไปก่อนหน้านี้ หลังถูกจับกุมในคดีนี้ พรชัยเคยถูกคุมขังที่เรือนจำกลางเชียงใหม่ โดยไม่ได้รับการประกันตัวระหว่างสอบสวนมาแล้ว ก่อนศาลอุทธรณ์ภาค 5 จะอนุญาตให้ประกันตัวหลังถูกขังไป 44 วัน ทั้งนี้น่าสังเกตว่าในคดีของพรชัย ที่จังหวัดยะลาศาลพิพากษาลงโทษเฉพาะกระทงที่เป็นการเผยแพร่คลิปวิดีโอภาพตนเองกล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมือง ซึ่งจำเลยรับว่าเป็นผู้ไลฟ์สดจริง แต่ข้อความที่ถูกโพสต์หลังจากนั้นอีก2ข้อความเป็นคนละโพสต์กับคดีที่ศาลจังหวัดเชียงใหม่ เกิดขึ้นหลังได้ถูกแฮ็กเฟซบุ๊กไปศาลพิเคราะห์แล้วได้ยกฟ้อง2กระทงดังกล่าวนี้ โดยเห็นว่าพยานหลักฐานของโจทก์ไม่ปรากฏ URL ที่มาของข้อความในเอกสารที่นำมาแจ้งความ และพนักงานสอบสวนเบิกความว่าไม่แน่ใจว่าภาพถูกต้องตามต้นโพสต์หรือไม่ เพราะไม่สามารถตรวจสอบได้ จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน รายงานวันนี้ 14 มีนาคม เดิมเจ้าหน้าที่ศาลนัดหมายนายประกันมาฟังคำสั่งประกันตัวในเวลา 13:30 น.แต่ในเวลาดังกล่าว ศาลอุทธรณ์ภาค 5 ก็ยังไม่ได้มีคำสั่งกลับมากระทั่งจนถึงเวลาประมาณ 17:11 น.ศาลอุทธรณ์ภาค 5 ได้วิดีโอคอนเฟอเรนซ์มาอ่านคำสั่งให้นายประกันฟัง โดยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวระหว่างอุทธรณ์ศาลระบุคำสั่งเห็นว่าพฤติการในคดีเป็นเรื่องร้ายแรง ประกอบกับศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 12 ปี หากปล่อยตัวชั่วคราว เกรงว่าจำเลยจะหลบหนีให้ยกคำร้อง
ไพร่ฟ้าใครใครพร้อมใจแส่ซองชาวไทยทั้งพ้องน้อมรับราชาองค์ใหม่ ด้วยความยินดีเปรมปรีในหัวใจ น้อมเกล้าถวายพรชัยองค์ใหม่ของราชวงศ์ ทรงเป็นแสงทองของปวงประชาทรงเป็นเจ้าฟ้าของปวงประชาชาวไทย ให้สยามยืนยงพระราชวงศ์จักรีไทย ครองราชสืบไป คู่ไทยของปวงประชา สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงเป็นนักปราชญ์นำชาติสู่ความรุ่งเรืองแผ่นดินฟูเฟื่องเลื่องลือระบือไกล ประสบนิกรร่วมใจ ถวายน้อมรับพระพรชัยแด่องค์รัชกาลที่10ให้ไทยมั่นคงยืนยงดำรงทั่วทิศ ทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงเป็นนักปราชญ์นำชาติสู่ความรุ่งเรืองแผ่นดินฟูเฟื่องเลื่องลือระบือไกล ประสบนิกรร่วมใจ ถวายน้อมรับพระพรชัยแด่องค์รัชกาลที่10ให้ไทยมั่นคง ยืนยงดำรงทั่วทิศ ทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญทรงพระสถิต ในใจทรงพระเจริญ